สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมสวัสดีพี่น้องทางสปปลาวนะครับผมและก็กับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆช่องทาง YouTube นะครับที่ทำ YouTube ด้วยกันนะครับผมที่เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บอลองนะครับบอลองขอขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะ ส่วนคอมเมนต์นะครับบอลองอาจจะไปไปตอบช้าตอบเร็วแน่ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าบอลองเฮ็ดงานควบคู่ไปนำนะครับผมเนาะก็บ่ค่อยมีเวลาไปไหนนะครับผมก็แต่จะพยายามนะครับพยายามตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมเนาะ ครับผมวันนี้มาพบกับบอลองกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่สิบเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับผมในงวดที่แล้วบอลองกราบขอโทษขออภัยนะครับสูตรนี้ก็หลุดไปนะครับเนาะบอลองให้เด่นสี่นะครับงวดที่แล้วนะครับ ให้ไปสามสูตรเข้าสองสูตรนะครับหลุดสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับผม ครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับมีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับตัวเด่นในงวดนี้นะครับตัวเด่นในงวดนี้ สำหรับตัวเด่นในงวดนี้นะครับก็จะมี เด่นเก้า เด่นเก้าเด่นหนึ่งนะครับผมวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่หนึ่งนะครับผมยังชอบหนึ่งอยู่นะครับคิดว่าหนึ่งน่าจะยังอยู่นะครับ สำหรับงวดประจำวันที่สิบเนาะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่น ตัวเด่นสามตัวเนาะ เด่นสามตัวที่ชื่นชอบก็จะมี สองหนึ่งเก้านะครับ สองหนึ่งเก้าแล้วก็ หกหนึ่งเก้า หกหนึ่งสอง นะครับผม ก็ลองพิจารณารับชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะ นะครับผม สำหรับชุดสี่ตัวนะครับที่จะให้ไปนะครับชุดสี่ตัว ก็จะมี หก สอง หนึ่ง เก้า นะครับ ชุดสี่ตัวเนาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดบ่มักที่บ่ลองสายวิ่งสายรูดให้ก็ลองเอาชุดสี่ตัวนะครับไปเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับที่ชื่นชอบนะครับผมตัวเด่นที่ชื่นชอบส่วนตัว ก็จะมีหนึ่งสองนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งหกนะครับแล้วก็ หนึ่งสามนะครับ ส่วนสามตัวที่ชื่นชอบนะครับก็จะมี หกหนึ่งเก้านะครับผม นะครับ ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมรับชมแล้วถึกอกถึกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมรับชมแล้วบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวหลองก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนาทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ